คำถามนะเรื่อง mindset ความจริง mindset เนี่ยมันเป็นคำที่มันเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานเท่าไหร่ นะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยคือคำว่า mind เนี่ยมันก็คือเรื่องของความคิด นะ set ก็เรียกว่าเป็นชุดนะครับว่าชุดของความคิดหรือชุดของวิธีคิดของกระบวนการคิด เป็นลักษณะของคือการทำงานต่อเนื่องของความคิดนะก็ถ้าจะเรียกให้แบบสั้นที่สุดง่ายสุดก็น่าจะเรียกว่าเป็น วิธีคิดก็ได้วิธีคิดนะหรือว่าเป็นกระบวนการทางความคิด ก็มีการพูดถึงกันเยอะในช่วงหลังๆ มีคนถามมาว่า mindset ของคนที่ต้องการพัฒนาเนี่ยควรเป็นยังไง ความจริงคำถามเนี่ยมันตอบไปในตัวอยู่แล้วนะฮะ คำถามที่เขาถามมาเนี่ย ก็คือ mindset ของคนที่พัฒนาอันนั้นคือลักษณะที่เรียกว่าเป็น growth mindset นะฮะสมองเราใช่ไหมฮะในหัวเราเนี่ยมันก็จะมีไอกระบวนการทำงานของความคิดอยู่ เวลาที่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาเนี่ยมันก็จะเกิดการทำงานของไอ้ตัว mindset เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะตอบสนองออกมาด้วยคำพูดด้วยการกระทำเป็น reaction ของมัน เพราะฉะนั้นถามว่า mindset ยังไงของคนที่อยากพัฒนา มันก็ต้องเป็น mindset ทางบวกพูดง่ายๆ ก็คือเป็นคนคิดบวกนั่นแหละนะฮะ mindset มี 2 ลักษณะก็คือ fixed mindset นะ fixed mindset เนี่ยก็จะเป็น mindset ที่พื้นฐานของมันเนี่ยก็คือการคิดลบนั่นเอง นะเช่นเวลาเจอความท้าทายก็จะชอบหนีฮะ ชอบหนีไม่ค่อยชอบเจอกับความท้าทายเท่าไหร่ growth mindset เนี่ยหรือคนคิดบวกเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยความท้าทายเนี่ยมันน่าตื่นเต้นนะ มันสนุกนะ น่าลองนะ เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คนที่เป็น fixed mindset พอเจออุปสรรคก็จะไม่ค่อยสู้ละนะก็จะถอยง่ายยอมแพ้ง่ายล้มเลิกง่าย นะในขณะที่คนที่เป็นmindset แบบ growth เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวกดันทุรังอ่ะนะพูดง่ายๆคือถ้าภาษามวยเขาบอกว่าตราบใดที่ระฆังยังไม่หมดยกเนี่ยก็จะยังไม่หยุดชก เล่นจนกว่าระฆังจะหมดยกอ่ะพูดง่ายๆอ่ะก็คือจะดื้อพวกนี้จะดื้อนะมีเชื้อดื้อเยอะ แล้วก็ถ้าคนที่เป็น fixed mindset เนี่ยนะครับพวกเนี้ยมุมมองเกี่ยวกับการใช้ความพยายามเนี่ยมันเพี้ยนๆไปเนาะเขาก็จะมีทัศนคติบางอย่างว่าเฮ้ยเราไม่ต้องแบบทำอะไรมากหรอก เพราะว่าถ้าเราต้องทำอะไรมากเกินไปเนี่ยแสดงว่า มันยังไม่ดีเท่าไหร่สิ ถ้าเราทำได้ดีเราก็ไม่ต้องพยายาม นะแต่เขาลืมไปว่าก่อนที่มันจะทำได้ดีเนี่ยมันต้องพยายามมาก่อน มันต้องแบบทุ่มเทมันต้องทำมาก่อน นะ ในขณะที่คนที่เป็น growth mindset เนี่ย นะ เวลาทำอะไรก็ทำเต็มที่ฮะก็ทำแบบสุดๆพยายามสุดๆนะมีความภาคเพียร เพราะว่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จได้ คนที่เป็น Fixed Mindset จะกลัวการวิจารณ์ นะไม่ชอบให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์นะโดยเฉพาะจากคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม นะซึ่งอันนี้ผมว่าทุกคนก็มีนะไออารมณ์แบบนี้คือไม่ชอบการถูกวิจารณ์เนี่ยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้า mindset ของเราเป็นแบบ growth เนี่ยเราก็จะเอาคำวิจารณ์เหล่านั้นเนี่ยมาพิจารณาเหมือนกัน นะฮะมาพิจารณาเอามาไต่ตรองเอ๊ะไอที่เขาคอมเมนต์มาเนี่ย ที่เขาตำหนิมาที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาเนี่ยมันจริงไหม มันมีส่วนที่มันใช่ไหมถ้ามันใช่แล้วเราจะใช้ประโยชน์ยังไงจากคำวิจารณ์เหล่านี้ นะอันนี้คือลักษณะคนที่เป็น growth mindset คนที่เป็น fixed mindset จะมองความสำเร็จของคนอื่นเนี่ยด้วยความอิจฉา ด้วยความริษยาด้วยความอิจฉาแล้วก็มักจะมีความคิดว่าเฮ้ยหน้าแบบนี้มันทำได้ไงวะมันต้องมีคนอื่นช่วยมันจะต้องใช้แบบ แท็กติกอะไรบางอย่างมันต้องโกงมาแน่ๆเลยนะอันนี้คือคนที่เป็น fixed mindset ในขณะที่คนที่มี mindset แบบ growth เนี่ยจะมองความสำเร็จคนอื่นเนี่ยเหมือนกับเป็นมองเขาเป็นไอดอลฮะเฮ้ยดีจังเลยถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้สิวะอะไรเงี้ย เราก็แค่ยังไม่รู้ในสิ่งที่เขารู้เองถ้าเราได้รู้ในสิ่งที่เขารู้แล้วทำในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็น่าจะประสบความสำเร็จได้แบบเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็น growth mindset เนี่ยโดยธรรมชาติก็จะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วคำถามที่ถามมาว่า mindset ของคนที่ต้องการพัฒนาตนเองหรืออยากพัฒนาก็คือเป็น mindset แบบ growth นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นคำถามของคุณณัฐพัฒน์อยู่ตรงไหนเอ่ยส่งเสียงหน่อยครับ
ค่ะขับรถอยู่ค่ะอาจารย์ฟังอยู่ค่ะ
อ๋อฟังอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะให้ช่วยขยายความคำถามนิดนึงที่บอกว่าอุปสรรคของการพัฒนาคน และพัฒนางานเนี่ยจริงๆอุปสรรคเนี่ยต้องบอกผมนะ คือถามผมว่าอะไรเป็นอุปสรรคบ้างเนี่ยผมว่าจริงๆเราน่าจะเจออุปสรรคอยู่แล้ว แล้วอุปสรรคที่เราเจอคืออะไรอะครับ
อุปสรรคที่เจอเหรอคะ
ครับผมลอง
น่าจะเป็นการไม่ยอมรับ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะไปให้เขาเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ใหม่ๆหรือยังไม่ทันได้ข้อมูลเลยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะดีหรือไม่ดีก็เกิดการต่อต้านอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
โอ้สุดยอด
ประมาณนี้ค่ะ
ได้เลย อันนี้ประเด็นก็คืออุปสรรคของการพัฒนาคนจากคนที่เราจะไปพัฒนาใช่ไหมฮะคือเราต้องการจะพัฒนาเขาแต่เขายังไม่พร้อมที่จะพัฒนา ประมาณนั้นหรือเขาต่อต้านต่อต้านการพัฒนา
ใช่ค่ะใช่
โอเค คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับเช่นการจะปรับระบบงานใหม่ ยุคสมัยตอนที่เราเพิ่งเริ่มใช้คอมพิวเตอร์เนาะผมเข้าใจว่าในรุ่นพวกเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คือทันเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านที่เราเริ่มจะมีคอมพิวเตอร์ใช้ เราก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้เลยว่าคนบางคนก็จะบ่นไม่ อิดอิดออดออดไม่อยากที่จะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะมันเสียเวลาต้องทำงานซ้ำซ้อนงานเก่าระบบเดิมก็ต้องทำไอ้ระบบใหม่ก็ต้องมาฝึกมาคีย์ข้อมูลเข้าไปไอ้ข้อมูลแบบแมนนวลก็ยังต้องใช้อยู่ ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระมาก แต่ถามว่าวันนี้ลองไปถามเขาใหม่ว่าเนี่ยเอาวันนี้เอายกเลิกคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยแล้วกลับไปใช้แบบเดิมอ่ะเอาไหม ผมว่าร้อยละร้อยไม่มีใครเอาฮะ ก็เป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง วันนี้ถ้าเราจะทำอะไรใหม่ๆเนาะโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างระบบงานเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาเรื่องใหม่ๆให้กับลูกน้องเราเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า มันมีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้ครับก็คือทุกๆครั้งเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีคนอยู่4กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม Pioneer ครับ กลุ่ม Pioneer เนี่ยจะเป็นกลุ่ม 5% จะมีอยู่ประมาณ 5% พวกเนี้ยลุยไหนลุยกันถึงไหนถึงกันแล้วเป็นพวกที่ชอบเจ็บตัวด้วยสมมุติว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆเราจะทำอะไรใหม่ปุ๊บเนี่ยแค่เราไปเปรยขึ้นมาเนี่ยนะครับกลุ่มเนี้ยกระโดดเข้าใส่เลยกลุ่มนี้จะมีอะไรเหรอหัวหน้า ฟังดูเข้าท่านะคือยังไม่รู้อะไรเลยแค่เป็นคนที่ชอบความท้าทายต้องการอะไรใหม่ๆเสมอ พวกนี้คือเป็นพวก growth mindset นั่นแหละถ้าเราจะเอาไปโยงไปด้วยนะเป็นคนที่คิดบวกมากๆพวกนี้จะเจ็บตัวมากกว่าชาวบ้าน คือจะล้มเหลวมากกว่าคนอื่นและก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนโดยเฉลี่ยด้วย นะอันนี้คือคนกลุ่มที่1บอกให้ทำอะไรปุ๊บเนี่ยพร้อมลุยเลยส่วนคนกลุ่มที่2เนี่ยมีอยู่ประมาณ 45% นะกลุ่มนี้นะ 45% กลุ่มนี้เวลาที่ผู้บริหารบอกอะไรก็ตามนะบอกเอ้ยต่อไปนี้นะเราจะทำนู่นนี่นั่นเราต่อไปนี้เราจะเป็น Smart Hospital ปั๊บอย่างเงี้ยคนกลุ่มนี้ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผอ.ใจเย็นๆผอ.ช่วยอธิบายก่อนว่าตกลงเนี่ยไอ้ Smart Hospital ของผอ.เนี่ยมันคืออะไรความหมายของมันเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงเอาให้มันเข้าใจหน่อยสิแล้วมันจะต้องทำยังไง1 2 3 4ต้องอธิบายต้องชี้แจงต้องให้ข้อมูล มากพอแล้วคนกลุ่มนี้จะยอมรับ ส่วนคนกลุ่มที่3เนี่ยนะ 45% ที่3เนี่ยกลุ่มนี้นะถึงแม้ว่าจะได้ข้อมูลคำอธิบายอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะเขาก็จะมีคำถามข้อเด็ดของเขาเลย หัวหน้าคือที่หัวหน้าอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยหนูเข้าใจละ แต่หนูขอถามคำถามสักข้อได้ไหม มันมีที่ไหนทำสำเร็จแล้วบ้างขอดูตัวอย่างหน่อย กลุ่ม3เนี่ยต้องการตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมความสำเร็จที่เห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นคือต่อให้เข้าใจแต่ก็ยังไม่มีความเชื่อมากพอว่าจะทำได้ขอดูตัวอย่างผมจำได้ตอนสมัยที่ผมยังอยู่ที่โรงพยาบาลระยองเนี่ยนะฮะเราก็ทำเรื่องแผนยุทธศาสตร์นะฮะจำได้ว่าเป็นยุคแรกๆเลยที่เราทำแผนยุทธศาสตร์กัน ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีโรงพยาบาลไหนทำเลยนะฮะ อันนี้ผมมั่นใจว่ายังไม่มีที่ไหนทำเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงก่อนสถานการณ์ IMF นะฮะ สมัยนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งด้วยซ้ำ นะเพราะฉะนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลไหนทำแน่นอนนะอย่างมากที่จะทำกันเนี่ยก็จะมีทำแค่วิสัยทัศน์พันธกิจแล้วก็มาแปะโชว์ไว้หน้าโรงพยาบาลเท่ๆกันไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาลแรกเลยที่เริ่มทำสิ่งเหล่านี้ ก็ทำเองในโรงพยาบาลฮะทำเองเป็นวิทยากรเองอะไรเองนี่แหละฮะเพราะว่าสมัยนั้นถ้าจะเชิญวิทยากรมาทำเรื่องนี้ก็ต้องเชิญอาจารย์ที่มาจากมหาลัยซึ่ง ค่าตัวแพงมาก ก็เลยเราก็ทำเองนะก็ทำเองก็ประชุมกันไปฮะนัดเจอกันทุกครึ่งวันตอนบ่ายก็ทำมาเป็น10ครั้งครับประมาณสักช่วงกลางๆแล้ว อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มี พี่หัวหน้าฝ่ายเวชกรรมสังคมท่านหนึ่งเนี่ยยกมือถามผมในที่ประชุมเขาก็ถามว่าหมอนิวัฒน์พี่ขอถามสักหน่อยเหอะ ว่าไอ้ที่เราทำกันเนี่ยมันมีโรงพยาบาลไหนทำสำเร็จแล้วบ้าง ผมก็ตอบแบบชนิดไม่ลังเลเลยนะผมก็บอกพี่ครับเท่าที่ผมทราบนะ ไม่มีครับ โอ้แกช็อกเลย แกแบบนิ่งนิ่งไปนะแล้วก็กำลังพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง ผมก็พูดสวนแกไปเลยก็บอกว่าพี่ทำไมเราจะต้องรอให้คนอื่นทำให้สำเร็จก่อนแล้วเราถึงค่อยทำตามเขามันจะมีสักเรื่องไม่ได้เหรอที่เราเนี่ยทำสำเร็จก่อนแล้วให้คนอื่นก็ทำตามเรา แกก็เลยนิ่งไปพอเราทำจนเสร็จปุ๊บนะฮะทำเสร็จแล้วก็เอามาใช้งานอะไรเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดปัญหา IMF ก็มีการปรับระบบงบประมาณใหม่ ซึ่งเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือหน่วยงานภาครัฐจะต้องมีการทำแผนยุทธศาสตร์ก็เป็นจังหวะดีเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นกระทรวงนำร่องด้วยนะฮะ เราก็เลยได้มาพัฒนาวิธีการในการทำแผนยุทธศาสตร์ให้กับหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุข นะแล้วแผนยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลระยองเองเนี่ยก็ถูกเอามาใช้เป็นตัวอย่าง นะแต่ตอนนั้นเราเปลี่ยนชื่อเราไม่ได้ใช้ชื่อโรงพยาบาลระยองเราก็ใช้คำว่าโรงพยาบาลอโรคยา นะก็จริงๆเป็นของโรงพยาบาลระยองนี่แหละถูกเอาไปใช้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นตุ๊กตานะฮะหรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นๆดูส่วนอี 5% สุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่าพวก outlaw เนี่ยนะจะเป็นกลุ่มที่เข้าใจก็เข้าใจแล้วนะตัวอย่างก็มีแล้วถึงโรงพยาบาลอื่นจะทำได้หน่วยงานอื่นจะทำได้แต่ไม่ใช่เรานะใครจะทำอะไรทำไปอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันก็จะอยู่ของฉันอย่างเงี้ยอยากทำอะไรทำเชิญเลยเชิญเลยนะอยากทำอะไรเชิญไป คืออย่ามายุ่งกับฉันก็พอแล้ว แต่ที่บอกว่าอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจนะฮะเขาก็จะมอนิเตอร์ด้วยนะ เขาจะมอนิเตอร์พวกที่ทำด้วยนะฮะ คือจะดูที่ก็ดูอยู่ฮะแต่จะดูว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำแล้วกลุ่ม 5% เนี่ยบางคนฉลาดมากด้วยแล้วดื้อไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมีความรู้สึกว่าฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็ดีอยู่แล้วนี่ชีวิตฉันก็ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรที่มันสาหัสที่สุดก็คือไอ้ 5% ที่ว่าเนี่ยดันไปอยู่ในกลุ่มที่อยู่ top ที่เป็นระดับบริหารระดับสูงเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากทีนี้คำถามก็คือว่าอ่ะถ้าเราจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราควรจะเริ่มยังไง นะคำแนะนำก็คือ ให้เราเนี่ยค้นหาไอ้ 5% แรกเนี่ยให้เจอก่อน หากลุ่ม 5% นี้กลุ่ม Pioneer เนี่ยให้เจอ เป็นกลุ่มที่ชอบความท้าทายนะ มีความ active ตลอดเวลา ไม่กลัวความล้มเหลว ไม่กลัวคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรทั้งสิ้น พร้อมลุยว่างั้นนะแล้วสนับสนุนเขาเต็มที่ครับ support เขาเต็มที่ให้ทุกอย่างที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ ถ้ากลุ่มที่ 1ทำสำเร็จ อธิบายกลุ่มที่2ฮะกลุ่มที่2เนี่ยเราอธิบายเขาได้ทำให้เขาเข้าใจไอ้กลุ่มนี้เนี่ยเราก็ใช้ประสบการณ์การเรียนรู้จากกลุ่มหนึ่งเนี่ยแหละครับ แล้วเอามาอธิบายกับกลุ่มที่ 2 ถ้า 1 ขยับแล้ว นะ2เข้าใจแล้วขยับตาม ไอ้3ก็ไม่ยากครับ เพราะ3เนี่ยจะไม่มาถามแล้วว่าหัวหน้ามีตัวอย่างไหมนี่ไง กลุ่มนี้ไง ก็ไปดูนั่นไง หน่วยงานนั้นไงถ้าเราเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลใช่ไหมฮะแล้วก็เลือกกลุ่มงานหรือว่าฝ่ายที่เขาพร้อม มีหัวหน้าที่เป็นพวก proactive proactive หมายถึงว่าเป็นพวกที่ชอบทำอะไรก่อนชาวบ้าน เป็นคนที่พร้อมที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ได้ แล้วพอเขาทำสำเร็จนี่แหละ แล้วเราก็ไปต่อนะฮะ ถ้าเราสามารถเคลื่อนคนได้ถึง 95% ท่านคิดว่า 5% เนี่ยเราจะกังวลไหม 5% เนี่ยเราไม่ต้องกังวลกับเขาเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่ม 5% เนี่ยเราบอกแล้วว่ากลุ่มนี้มักจะเป็นคนฉลาดด้วย เขารู้ครับว่าเขาควรทำยังไง เขามีทางเลือก2ทางฮะ ทางที่1ก็คือก็แค่เปลี่ยนตามคนกลุ่มใหญ่ แล้วคนเหล่านี้เปลี่ยนไวด้วยนะครับ ด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนฉลาด อ่ะผมยกตัวอย่างนะฮะหลายคนอาจจะทำงานโรงพยาบาลของรัฐ ถามว่าตอนที่เราเริ่มทำ HA ใหม่ๆเนี่ยการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลเนี่ยกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่เปลี่ยนแปลงยากสุด ทุกคนคงมีคำตอบในใจว่ากลุ่มที่เปลี่ยนแปลงยากสุดเนี่ยก็คือหมอ ถูกไหมฮะ หมอเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนยากมากเพราะหมอเนี่ยเขาจะถูกฝึกมาให้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสูงปี๊ดเลย ซึ่ง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วย เพราะถ้าหมอไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงพอเนี่ยจะทำอะไรก็เกิดความลังเลตัดสินใจก็ไม่เด็ดขาด ไปเป็นหมออยู่ ER คนไข้ไม่หายใจหัวใจไม่เต้นอะไรแล้วเนี่ยนะฮะอาเลสมาเนี่ย แล้วยังต้องมานั่งปรึกษากับทีมงาน เอ๊ะจะให้ยาตัวนั้นตัวมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ฮะหมอเนี่ยถูกฝึกมาเป็นผู้บริหารแบบเผด็จการนะฮะ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของหมอเนาะ เพียงแต่ว่า หมอหลายๆคนที่หลังจากมาทำงานแล้วได้เรียนรู้ศาสตร์อื่นๆเพิ่มเนี่ยเขาก็จะมีการปรับของเขาให้มันพอดีมากขึ้น กลุ่มนี้เปลี่ยนยากมากครับ เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ทำเรื่องนี้จะไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับคุณหมอเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ากลัวถูกด่ากลับมา แต่ว่าพอเริ่มที่โรงพยาบาลเราเริ่มเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะเราเริ่มขับเคลื่อนไปจนมันเกิดรูปธรรมบางอย่างแล้วเริ่มเห็นแล้วคนส่วนใหญ่เริ่มเปลี่ยนแล้ว หมอเปลี่ยนง่ายมาก นะฮะหมอเขาพร้อมเขาเปลี่ยนเพราะว่าคนเหล่านี้เขาเก่งอยู่แล้วข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนเก่ง เขาแค่ไปศึกษาเรียนรู้แล้วสังเกตนะฮะบางทีเนี่ย เราทำมาตั้งนานนะมันยังไม่ค่อยไปไหนเลยอะ แต่ว่าพอเราไปเชิญคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาเริ่มให้ความร่วมมืออะไรเนี่ยเราเชิญเข้ามาเป็นประธานคณะทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ย นะฮะ เขาแอบไปซุ่มศึกษาเขาไปอ่านหนังสือนู่นนี่มาแป๊บเดียวเขามาให้คำแนะนำเราได้แล้ว เขาสามารถที่จะมาไกด์เราได้แล้วเอ้ยทำอย่างนี้สิอย่างนี้ นั่นน่ะคือข้อดีของเขานะเพราะฉะนั้นในทุกๆกลุ่มเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่า เราควรจะเริ่มตรงไหนนะ คนจำนวนไม่น้อยเขาเข้าใจผิดว่าถ้าเราจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องทำให้ไอ้คน 5% กลุ่มเนี้ยเอารอเนี่ยขยับก่อนเพราะไอ้กลุ่มเนี้ยนอกจากมันไม่ทำบางทีมันต้านด้วย นะมันชอบขวางด้วย เราก็พยายามจะไปโน้มน้าวไอ้กลุ่มเนี้ยนะครับให้เขาเชื่อเราให้เขายอมเปลี่ยนแปลง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยนอกจากเขาจะไม่เปลี่ยนแล้วเนี่ยนะ อีเราเองเนี่ยก็จะหมดแรงด้วยสุดท้ายก็เลย เลยไม่ทำไม่เทิมมันแล้วจบนะหมดกัน เนาะประมาณนี้นะฮะคุณนันพัฒน์ครับตกลงตอบคำถามตรงไหมครับ ตรงกับที่ต้องการหรือเปล่า
คือได้เห็นที่อาจารย์โชว์ภาพของ Fixed Mindset กับ Growth Mindset แล้วก็เอามาประกอบกับคำถามที่2พอเข้าใจมากขึ้นเลยค่ะอาจารย์
โอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ต่อไปเนาะโอเคครับอันนี้เดี๋ยวมีแถมนิดนึงแล้วกันในสไลด์นี้พอดีเขาพูดเรื่องสาเหตุของการต่อต้านนะฮะคือบางทีเราจะต้องเข้าใจเขาเหมือนกันว่าคนที่เขาไม่อยากเปลี่ยนหรือไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ย นะบางทีเนี่ยคือใจก็อยากเนาะแต่ว่าที่มันยังลังเลอยู่เพราะว่าอันที่หนึ่ง คือขาดความมั่นใจ ว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่า อะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องปกติฮะ ทุกคนจะขาดความมั่นใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่าไอ้ที่สิ่งที่ทำให้เขาขาดความมั่นใจคืออะไรเขาขาดความรู้ใช่ไหมถ้าขาดความรู้เราก็ใส่ความรู้ให้เขาถ้าขาดทักษะเราก็ฝึกเขา นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของ attitude ก็อาจจะต้องใช้รูปธรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เขาเห็นจริงๆให้เขาเกิดความเชื่อ นะบางคนก็อาจจะมีความยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆก็มีเขาเรียกว่าอยู่ใน comfort zone แล้วเอ้ยทุกวันนี้ฉันก็โอเคอยู่แล้วนี่ ทำไมจะต้องเปลี่ยนเพราะไอ้ที่ทำอยู่เดิมๆมันก็ไม่เห็นมีปัญหาเลย คือมันเหมือนกับในสมัยหนึ่งเราเคยดูทีวีขาวดำเนาะเราก็บอกว่าทีวีขาวดำก็ไม่ได้มีปัญหานี่มันก็เห็นชัดเจนดีออกก็มันไม่ได้ซ่าได้อะไรเนี่ยก็เสียงเสริมก็ชัดภาพก็คมชัดแล้วทำไมจะต้องไปเปลี่ยนเป็นทีวีสี แต่พอวันหนึ่งที่เราได้มาดูทีวีสีเราถึงได้เห็นว่าเฮ้ย ทีวีสีมันดีกว่าไอ้ของดีของเดิมเราอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนบางคนที่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆอีกเหตุผลหนึ่งก็คือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงไม่ชัดเจนทำไมเราต้องเปลี่ยน อันนี้ก็อาจจะต้องกลับมาย้อนมาดูที่เราแล้วว่าเอ๊ะเราได้อธิบายให้เขาเคลียร์หรือยังอันนี้คือคนกลุ่มที่2แล้วว่าทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะของเดิมก็โอเคนี่แล้วเปลี่ยนทำไมอ่ะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยก็ต้องเคลียร์กันว่าปัญหาวันนี้ไม่มีแต่ในอนาคตมันกำลังจะมีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้น ก็ทำให้ชัดเจน อันนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วเกินไปการเปลี่ยนแปลงมี2อย่างก็คือแบบกระทันหันแบบรวดเร็วกับแบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วเกินไปเนี่ยแรงต้านมันจะสูงคือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะผลักให้มันเกิดขึ้นทีเดียวพร้อมๆกันเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะมาก มันจะเหนื่อยมากวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราต้องหาแนวร่วมก่อน ก็คือต้องสร้างไอ้กลุ่มไพโอเนียเนี่ยให้เกิดขึ้นมาก่อนเราต้องหากลุ่มนี้ให้เจอแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้เริ่มฮะเป็นตัวที่จะ generate การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น change agent เอากลุ่มนี้นำแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับสาเหตุที่ไม่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างนึงก็คือบังเอิญไอ้ของเก่าเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาได้อยู่อันนี้เรื่องใหญ่แล้วพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันทำให้เขาเสียประโยชน์ก็ต้องหาทางออกว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะวินวิน นะฮะว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็คือมันดีกับทุกๆคนนะทุกคนได้ประโยชน์นะเพราะว่าถ้าเกิดเขามีแต่เสียประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยก็แน่นอนฮะไม่มีใครอยากเปลี่ยนบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของความกลัวฮะกลัวเรื่องการเสียอำนาจเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีกลัวลำบากกลัวสารพัดซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อเรื่องของการจัดการความกลัว แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งก็คือไม่เห็นภาพผลลัพธ์ว่าเอ๊ะถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นยังไง นะมันดูแล้วมันไม่ค่อยชัดเจน ก็ต้องพยายามทำให้เขาเห็นว่าอ่ะโอเคสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นยังไง มีคำถามหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าคนที่ถามเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เขาตอบแบบสอบถามมาก็คือเขาบอกไม่แน่ใจว่าจะเข้าร่วมได้ไหมนะว่า คือตอนนี้ปัญหาคือทุกคนเนี่ยเหมือนกับมีทิศทางขององค์กรที่มันไม่ไปคนละทางเดียวกันอันนี้คือสิ่งแรกเลยที่จะต้องแก้ก็คือต้องมาคุยกันว่าตกลงเนี่ยเอาไงแน่ นะต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลยต้องทำให้มันชัดเจนก่อนมันเป็นไปไม่ได้ที่ผอ.บอกว่าพวกเราเดินตรงไปข้างหน้าในขณะที่หัวหน้าพยาบาลบอกเอ้ยน้องพี่ว่าเลี้ยวซ้ายดีกว่าหัวหน้าบริหารบอกผมว่าเลี้ยวขวาเหอะแล้วถามว่าเจ้าหน้าที่เอาไงผอ.บอกทางหนึ่งบอกไปทางหนึ่งหัวหน้าพยาบาลบอกอีกทางหนึ่งหัวหน้าบริหารบอกไปอีกทาง มันก็ไม่ได้ไง นะเพราะฉะนั้นต้องมานั่งคุยกันหา solution หาอะไรล่ะเราเรียกว่าเป็น consensus ร่วมกันหาความเห็นร่วมกันว่าตกลงจะไปทางไหนแน่ซึ่งถ้าเป็นระดับองค์กรเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการทำแผนยุทธศาสตร์นั่นเองนะการกำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กรการกำหนดพันธกิจเป้าประสงค์แล้วก็ยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ต่างๆที่เราจะไปสู่สิ่งนั้น ก็คือทำให้มันชัดเจนพอทำให้เกิดความชัดเจนเนี่ยเขาก็จะเริ่มคลายความกังวลลงว่าเอาอย่างน้อยเนี่ยชัดเจนทั้งในเรื่องผลลัพธ์ชัดเจนทั้งในเรื่องของวิธีการ นะชัดเจนทั้งในเรื่องของการสนับสนุนใช่ไหมฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ